มันเป็นความจริงที่มนุษย์อย่างพวกเรารู้เรื่องเกี่ยวกับมหาสมุทรน้อยมาก จนมีคนบอกว่ามนุษย์อย่างเรารู้จักพื้นผิวดวงจันทร์มากกว่าซะอีก และการค้นพบนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันได้ หลังจากที่นักวิจัยได้พบเข้ากับภาพที่เหลือเชื่อ มันเป็นพื้นที่ทำรังของปลาน้ำแข็งเลือดขาวจำนวนมหาศาล มันเป็นการค้นพบครั้งใหญ่จริงๆ และนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับปลาชนิดนี้ ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครเป็นสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับเรื่องราวเริ่มต้นเมื่อนักวิจัยมหาสมุทรสะดุดเข้ากับภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พวกมันอยู่ใต้ท้องทะเลลึกและเกือบจะเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์จะไปถึงได้ เมื่อภาพดังกล่าวปรากฏขึ้นที่ใต้ธารน้ำแข็งฟิสโนรอน ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของทะเลแอนตาร์กติก มันเป็นพื้นที่เพาะพันธุ์ปลาขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่มนุษย์รู้จักในปัจจุบันเรื่องนี้เผยแพร่ในวารสารเซลล์ แล้วก็เป็นอย่างที่บอกมันเป็นพื้นที่ที่ยากที่จะเข้าถึง ข้อมูลดังกล่าวจึงได้มาจากระบบกล้องลากจูงที่นำโดยเรือวิจัยโพลาสเติร์กของเยอรมัน ซึ่งได้เจาะผ่านน้ำแข็งบริเวณกาสตอมเบอรี ซึ่งคาดว่าเป็นพื้นที่ทำรังของปลาน้ำแข็งของโจนาส โดยพื้นที่ทำรังแห่งนี้มีพื้นที่เพาะพันธุ์โดยเฉลี่ย หนึ่ง แห่งต่อ สาม ตารางเมตร มันทอดยาวข้ามส่วนของก้นทะเลขนาด สี่ร้อย ตารางกิโลเมตร สำหรับปลาน้ำแข็งชนิดนี้เป็นปลาที่อาศัยอยู่ที่พื้นมหาสมุทร มันเป็นปลาที่พิเศษ เพราะมีสารป้องกันการแข็งตัวของโปรตีนในเลือดของพวกมัน ความจริงพวกมันเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังที่รู้จักเพียงชนิดเดียว ที่ไม่มีเซลล์เม็ดเลือดแดงที่มีเฮโมโกลบินซึ่งทำให้เลือดของสิ่งมีชีวิตเกือบทั้งโลก มีเลือดสีแดง ด้วยเหตุนี้มันจึงถูกเรียกอีกชื่อว่าปลาน้ำแข็งเลือดขาว สำหรับค่าประมาณการจากการสังเกตการณ์ของนักวิจัย ทำให้รู้จำนวนประชากรปลาน้ำแข็งที่อยู่ในพื้นที่นี้ มันมีประมาณ หกสิบ ล้านรัง นี่แสดงให้เห็นว่าพื้นที่ดังกล่าวมีความสำคัญต่อสายพันธุ์และสภาพแวดล้อมทางทะเลที่คู่ควรแก่การปกป้อง และความจริงพื้นที่แถบนี้เคยมีความพยายามจัดตั้งพื้นที่คุ้มครองทางทะเล ซึ่งได้ส่งเรื่องไปพิจารณามาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองห้าห้าเก้า โดยสหภาพยุโรปและคณะกรรมาธิการระหว่างประเทศ เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งมีชีวิตทางทะเลแอนตาร์กติก แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่บรรลุผล ทั้งนี้พื้นที่ทำรังแห่งนี้ถือว่ามีความสำคัญต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมาก นั่นเพราะรังแต่ละรังประกอบไปด้วยไข่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ฟองและมีปลาที่โตเต็มวัยจำนวนมากมายคอยปกป้อง คาดว่าชีวมวลในอาณานิคมนี้จะเท่ากับประมาณ หกหมื่น ตัน สิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรแห่งนี้ จึงเป็นแหล่งอาหารสำคัญสำหรับแมวน้ำที่หิวโหย และมันยังช่วยเลี้ยงปากเลี้ยงท้องสัตว์นักล่าในทะเลอีกมากมาย สำหรับปลาน้ำแข็งของโจนาสจัดเป็นปลาหน้าดินที่พบในมหาสมุทรที่ระดับความลึก ยี่สิบถึงเก้าร้อย เมตรได้รับการอธิบายอย่างเป็นทางการครั้งแรกในปี พ.ศ. สอง สี่เก้าศูนย์ โดยนักนิเวศวิทยาชาวสวีเดน โดยระบุตำแหน่งท้องถิ่นไว้ใกล้กับหมู่เกาะบาเรนีเป็นปลาที่ยาวได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร และอาจเพราะเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล จึงไม่ตกเป็นเป้าหมายของการประมงเชิงพาณิชย์ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องการค้นพบครั้งใหญ่รังของปลาน้ำแข็งเลือดขาว สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย